ก็สวัสดีครับผมตอนนี้ก็ รอบหัวค่ำนะครับ รอบหัวค่ำครับผมเจอแล้วนี่ครับ นี่ครับ
บนอะไร
รอบหัวค่ำครับผม นี่ครับนี่ครับ มาแล้วครับ
ทำอะไรบนนี้
ก็วันนี้วันที่10เดือนพฤศจิกายนนะครับ63นะครับผมนี่ครับนี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับ นี่ครับผมนี่ครับ นี่ครับผม สวยๆครับ นี่ครับผมยาวขนาดนี้ไปเลยนะครับ นี่ครับ โอเคผมเดี๋ยวขุดกันเลยครับ คนเยอะครับ
ไปทางนี้ บนทางนี้
เฉย ลุยครับผม ตอนนี้คนมาแล้ว
แข็งชิบหาย เหี้ย น้ำมาลดก่อนทำไม แข็งอ่ะ
<laughs> ยังมีคนตีหน่อยอีก <laughs> เดี๋ยวพวก เจอแล้วแอคแล้วไอ้สัส
ฟงลึกปะวะ ได้ฟงลึกไหม
เฮ้
โอ้โห เป็นคุยอะไรกัน
โลโลวหนึ่งเรียกวสองโลโล
ถอนปะ เพชรเขาเห็นคือ หาหัวมันยะ
เออ
ลูกมันอยู่ตรงกล่องเต็มเลยไม่รู้ บอกแล้ว กอดกันเยอะมีลูกเยอะสิล่ะ กลางค่ำกลางคืนก็ไม่ต้องนอนเลี้ยงแต่ลูก พวกมึง
มานาเย็ดเข้าไปที่ <laughs> แล้วก็บ่นว่าแย่ไอ้ชิบหาย
เลี้ยงลูก ควาย เดี๋ยว 30 โล
เออ เวน ดึงหัวออกซะเอาคนไว้
ตกกินหัวมันไม่ใครกินโคนนะ โอ้โห พูดออกมาแล้วมือโคตรให้มันนะ
มองวุ่นวายจัดด้วยฝั่งนู้นนะ
โอ้โห
ยุ่งจัดฝั่งนู้นมองยุ่งจัด
ไม่ใจเรา อือหือว้าว
ขุดเห็ดปวดฟันได้ไงวะ
น้ำมันลดเถอะมั้ง โอ้ใครพูดเท็จว่าสวยจัด โอ้โห สวยนี่ไม่ต้อง เอาดินไว้เลย
เขากินเห็ดไม่ได้กินดิน
เห็นบานไว้เอาดินขึ้นไปมั่ง มันจะได้ดักกิโลน้อยนึง
เนี่ยตาม ก็ไปตะโกนไล่เขาพวกก็เลยไปกันหมดแล้วคนนี้เอา
แอบย่องมาดู
<laughs>
ไอ้เหี้ยทำเหี้ยอะไรเนี้ย
เสียงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่นะพวกมันต้องได้เห็ดอะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวไอ้สัตว์
พวกเหี้ยมันทำอะไรกันวะ มึงนี่
กูได้สบายใจพวกมึงอะ เนาะ ขยันจุดจริงๆเนาะไอ้ลูกโป่งพวกนี้เนาะ
แม่งซื้อมาไล่นกอีกควายรักแม่งมาสุดหมด
อ๋อ
ตามใจสักดาเหี้ย พวกมาไล่นกไว้พวกมาจุดมาเฮ็ด
ไปฮะนี่ครับผม
ไอ้กุ้ง
มีต่อยนะครับ
ให้ไก่มันนอนรับสบายกันมั้งเถอะ มึง บ้านเราเดียวกันตัดโดดมาด้วย โดดทำโคกไปด้วยเหี้ย โอ้โห ครับ ว่าจะเจอ ร้อย เดิน100 กิโลเจอ10 ดอกนี่กูหักหมดอีก
บ่นอะไรของ
เดินมา10 กิโลเจอ10 ดอก
ขยันปั่นประสาทเขาจัด
จะมาทำไมกลับบ้านนอนเถอะ
โอ้ เห็ดโคกเดียวขุดเกือบ3 วันแล้วนะ
เดี๋ยวรู้ ว่ามูหรือจา มันมีลูกไอ้พวกนี้คลอดลูกไว้
โอ้หักหมดเลยตั้ม
ไม่เป็นนะ แข่งไฟมาให้นั้น
เรายิ่งหลอนพวกมันยิ่งมา โอ้โหกูรู้พวกนี้ได้เห็ด
ดูบอกแล้วมันคลอดลูกเห็นไหม ฮะ
โอ้โห
มันคลอดลูก
ขึ้นมาเยอะจังวะ
มันมีลูก มันคลอดลูกโอ้โห
ไอ้ตั้มกูดูอ่ะ มึงกูดูอ่ะ
ยอมแล้ว
โอ้โหดินแค่พุ้ย ไม่รู้ว่าขูดเห็ดยังไงปวดฟันหมดเลย
ตั้งใจโค้งนะมันขึ้นมาแค่ จะเอาโค้งนะ
มีไหม
จะหาที่ไหนนะ
โอ้พุงดีจังด้วยนั่นนะ
นี่กินพึ่ง โอ้โหตาย
มีกินพึ่งมันงุ้งงิงกันนะ
ลบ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 ไม่ ปั่นกล้องตั้งใจ
โอ้โหหักหมดเลยคนนี้ตั้ม โอ้โห
ทำอะไร
อะไรก็ไม่รู้เนี่ยหักขาดท่อนหมดอ่ะ
เห็นไม่เป็น ขาดกันเถอะมั้ง ฮะ
สับเอาแต่ดอกแล้วมั้ง ไปผม
อะไรเขาทำอะไรกันโอ้โห
ขุดยังก็ขุดแยะ เฮ้ย แสงไฟอยู่ใกล้ๆเรานี่ว่ะ
ต้องมาดู
มันไม่เชื่อเว้ย ไปสองเฮียเนี่ยหลอก มันบ่อนเอาต่างหน้าต่างตาบ่อนเนี่ย <laughs>
ปอกข้าวโพด แบกดินกลับบ้านเลยไง คนไทยโคตรเยอะแล้วโอ้โหหัก ทำ โอ้โหมึงกระบอกขาดลูกมึง แกเห็นลูก
แซะเอายิ่งไก่ <laughs> ขุดแย่อีก <laughs> เออหักตาเออนี่แหละที่จริงอะสับหักซะกระจบไป
แข่งคลิปหาย
มันตานมาตั้งแต่ฝั่งนู้นด้วย แล้ว ไม่ต้องเอาปวกมากินปวกกินไม่ได้
ไว้มันกัดมือเอา ไม่รู้อะไร ปิดเป็ดไว้เขาเกิดมั้ง กินแค่ค่าลั่นขาด ขึ้นเยอะเกินขี้เกียจคน
พอเจอสองสามดอกก็จะร้องไห้อีก
เจอสองสามดอกก็จะร้องไห้ ขึ้นหลายดอกก็จะร้อง แข่งคลิปพอ เฮ้ยอะไรแค่นั้นดิน ขึ้นได้ไงวะ เป็นอะไรกัน ลงหรือไง
สองพงจริงๆเนาะ มันก็เยอะ สามพงเออสามพง
สามโพง
โอ้เจอแบบนี้เนี่ยไอ้ที่เราเห็นพวกรอยขุดหน่อยเดียวหน่อยเดียวนะเนาะที่ไหนได้เห็ด มันขุดกันอยู่ มึงไปโหเหี้ยอะไรอยู่นู่น
เป็นอะไร พี่ดอกไง ว่าผีหรือไง ไม่ใช่เสียง ทางนี้สวย
สวย สวยดำ
ช่วยก็ให้
อะไร อะไรเล่นอะไร
จ้อง ล้าวอะไรวะอึ้งวะ
มีล้วงพุ่งออกมา มีล้วงเดี๋ยวถูกด่า
อะไรวะ คือไปล้วงโพงโอ้ยเฮีย
เชื่อดิ <laughs> เออไปตบหาแตกซะเนอะนะโอ้
เฮ็ดบ้าให้ผมเจิ้น
เห็ดโคนนี่แหละ ไอ้ย่นนะ
ยอดเขาที่ตา
มีความสุขกับการถ่าย ถามมั้งไหมคนขุดอะ <laughs> กัดฟัน
ควรไปร้อยเราแล้วเนี่ยเราเดียวกูไม่เสร็จเลย
<laughs>
อ้าว เป็นอะไรมึงกูไม่ได้เลย เดี๋ยวปัดสาบ ปัดสาบ
เฮ้ยเมื่อกี้พวกอยู่ล่างนะเดี๋ยวเราก็ไปทางนี้นะ
อยู่หรอกอยู่ชายล่างไง
ก็นู่นแหละ
มันลองสวย
พันไปกระชิดไปเรื่อยเราเนี่ยนะ
พวกมันตื่นมาสับมั่งเลย
เอาให้พวกกินมั้ง เผื่อช้างเผื่อกระทิงมาหิวมากินเก็บกินคนเนี่ย มึงก็ได้ยาวๆมาแล้วมันก็มาหักทิ้งซะโอ้โห เพื่อ อาการเป็นไงวะเฮ้ย <laughs> อยากเลยไปถามมึงเป็นยังไงมึงอาการอะ
ไม่พอเลยไม่พอมานี่ ฐานแนวนี้สัก10เหล่าเลยพวกเจ้าเขาเปลี่ยนแผนก่อน
เนาะ เขาบีก่อน
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเลยไม่ใช่เราไปสอนลำบากไอ้สัส
<laughs> คือเถียวปันกันอยู่มาจนนั้นเนี่ย
สัตว์ว่ามาได้ ทางนั้นมีพอสัก ต้อง10เหล่า4-5เหล่านี่คือว่าชัดเลย
สภาพนี้นะ
เป็นอะไรกัน
แต่พูดถึงเถอะพอไปเลยเขาก็ยังปั้นได้
โอ้โห
ตั้งคืนเนาะ
กูไฟไม่หรอก
ไฟกูมีสองอัน <laughs>
อ้าวไอ้เหี้ยมีลูกข้างล่างนี่หว่า
ตาม
ฮะ
มันไม่ขยับไปที่ไหนมันอยู่ตรงเดิมมันนะ
มันโคตรเท่เลย
เออดิ จริงด้วย ตับอยู่นั่นนะ โอ้มันโหได้เห็นจริงๆด้วยเห็นไหม
ไอ้เหี้ยอีสาน
โอ้ยรู้ป่าขนาดนี้เลยเหรอวะ
อีสานเก่งขนาดนี้เลยเหรอ
เออ เอ๊น่าจะเป็นมาจากบ้านเราก็น่าจะพามาด้วย น่าเป็นคนบ้านเราพามา
อีสานเก่งมาก คนเพชรสู้คนอีสานไม่ได้
โอ้แต่หากินเก่งจริงนะ
เก่ง
ไอเรื่องไอเบ็ดไซไอเบ็ดปากสายเบ็ดนี่ก็ได้เขานี่แหละ
คนอีสานเก่ง หากินเก่ง เราก็ต้องไปหาเมียอีสานเมียเพชรไม่ต้องเอา ดีไหม
<laughs> ดีความคิดดี คลิปนี้ต้องตัดออก <laughs> เดี๋ยวแม่งเกม <laughs> นี่ครับผม สวยครับ นี่ครับ นี่ครับ
พวกเรานะ
โอ้ใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับผม
ผมสวยมาก
ก็วันนี้วันที่ 10 นะครับ เดือนพฤศจิกายนนะครับผม 63 นะครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณทุ่มกว่าๆนะ กลับถึงบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ครับผม
ให้เย็นใช่ไหมต้อม
ครับดอกสวยใหญ่ๆครับ
แล้วให้เย็นแล้วเย็บใส่ถุงได้เย็บ
ว่ามันร้อนนะ
นี่ครับ
ช้อนเอาช้อนช้อนทานนี่ละนี่อันนี้เห็ดใส่ตู้เย็นต้องหาต้องครับ
นี่ก็ ทำจะใส่ตู้เย็นนะครับผม แช่ไว้ครับ เก็บไว้กินได้ถึงกลางปีเลยนะฮะ
ซื้อมาเลยก็กิโล คาน
โอ้2 โลครึ่งครับผม
โอ้โห
2 โลครึ่งนะครับ โอเคครับ